ข่าวกีฬาวันนี้อัปเดตผลบอลลีกคัพของอังกฤษรอบรองชนะเลิศนัดแรกที่เพิ่งจบไปช่วงตีห้าก่อนนะคะเชลซีเจอกับอาร์เซนอลค่ะปรากฏว่าอาร์เซนอลชนะไปสามประตูต่อสองและปิดติดตามกีฬาอื่นกันเลยค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับไปติดตามผลงานของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีนะครับหลังจากเตะนัดชี้ชะตารอบแรกศึกชิงแชมป์เอเชียติดตามพร้อมกีฬาอื่นๆด้วยครับ ฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีที่ซาอุดิอาระเบียเมื่อวานนี้กลุ่ม ดี นัดที่สามนัดสุดท้ายครับทีมชาติไทยเสมอกับจีน ศูนย์ต่อศูนย์ ไทยมีสองคะแนนเท่ากับอิรักกอดคอกันตกรอบแรกส่วนอีกคู่ออสเตรเลียเอาชนะอิรัก สองต่อหนึ่ง ออสเตรเลียจบที่หนึ่งของกลุ่มครับเข้ารอบแปดทีมสุดท้ายเช่นเดียวกับจีนที่มีห้าคะแนนตามเข้ารอบเป็นที่สอง
ออกโซนธีรทรเข้าขวา
ไปดูฟุตบอลเอฟ เอคัพของไทยกันบ้างครับในรอบสิบหกทีมสุดท้ายเมื่อวานนี้
ออกเข้าซ้ายเวลาเพียบเลยครับธีรทรให้เข้าไปแล้วโจนได้ครับ
แชมป์เก่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเปิดบ้านเจอกับปัตตานี
แต่ว่าบุรีรัมย์ไม่สนครับรูเบนซานเชสให้เข้าช่องมาบิดโซลี่ครับเรียบร้อยมารูเบนซานเชส
เกเม่บิโซลี่ทำประตูแรกให้บุรีรัมย์ขึ้นนำในช่วงท้ายครึ่งแรกครับ ครึ่งหลังบิโซลี่มาทำประตูที่สอง ตามด้วยรูเบนซานเชสครับกองหน้าคนใหม่ชาวสเปนทำประตูแรกในสีเสื้อบุรีรัมย์
ชนเสาเข้าไปเลยครับ สามศูนย์ครับตอนนี้ในเจ็ดสิบ
ก่อนที่บิโซลี่จะมาทำประตูที่สามเป็นแฮตทริกของตัวเองครับ
ธนัทจิ้มได้ธีรทร บิดโซลี่บิดโซลี่ครับเรียบร้อย
บุรีรัมย์เอาชนะปัตตานีสี่ต่อศูนย์เข้ารอบแปดทีมสุดท้ายตามคาด
ลุงรัฐสายเปิดเข้าไปลูกนี้ขึ้นโขกแล้วก็โอ้โหชาร์จอีกทีหนึ่งเรียบร้อยเลยครับ
ส่วนเกมที่ทีมไทยลีกเจอกันเองครับแบงคอกยูไนเต็ดเจอกับพลังการ ปรากฏว่าแบงคอกได้ประตูขึ้นนำจากธิติพันธ์พ่วงจันทร์และโมเซนอัลกาซานีครับ
ลุงรัฐเข้าซ้ายแล้วหักต่อมาธิติพันธ์ธิติพันธ์เปิดมาลูกนี้สองศูนย์
หลังจากนั้นอาบูบากากามาร่ามาตีตื้นให้กับพลังการในครึ่งหลัง
คราวนี้เปิดโด่งๆขึ้นหน้ามา
แต่สุดท้ายเอเวอร์ตันก็มาทำประตูที่สามครับช่วยให้แบงคอกเอาชนะพลังการสามต่อหนึ่ง
ในกรอบเปิดมงมาได้แล้วก็ลูกนี้โอ้โหหนึ่งประตูต่อสองแล้วมาแล้วปั่นลูกนี้โอ้โหชนคาน
ผ่านเข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้ายได้เช่นกัน ส่วนอีกหนึ่งเกมใหญ่เป็นทีมไทยลีกเจอกันเองเหมือนกัน
มงไปอีกทีโดยเอเวอร์ตันสาม
มาตัวเติมมิเจเลอร์เปิดลูกนี้เอาเลยครับ
ครับ พีทีประจวบเปิดบ้านชนะ บีจีปทุมยูไนเต็ดหนึ่งต่อศูนย์
ได้โขงด้วยบอลหนึ่งศูนย์ไปเลยครับตอบหมดเลยครับ
มิเชลลิมาทำประตูชัยนาทีที่ เจ็ดสิบสาม
เริ่มตั้งแต่เขาเองครับลิมาที่ตวัดบอลออกทางซ้ายนะครับ
ช่วยให้ประจวบผ่านเข้าสู่รอบก่อนรองชนะเลิศเอฟ เอ ครับ
มีเพื่อนมาประคองอิจิว่าเปิดเร็วข้างหน้าโขงเช็ดและจักรพันธ์ดีดเรียบร้อยครับโอ้โห
ส่วนทางด้านราชบุรีรองจ่าฝูงไทยลีกบุกชนะศรีสะเกษยูไนเต็ดสามต่อหนึ่ง จักรพันธ์แก้วพรหมเจริญศักดิ์วงกรและชริพัฒน์พุ่มแก้ว
ชัดได้เลี้ยงเข้าไปในกรอบเขตโทษจ่ายมาแล้วก็เจริญศักดิ์
ทำคนละประตูให้กับ
จ๊อก
อารมณ์เลยครับ
ราชบุรีครับ
เอาจังหวะหลุดมา
เท่ากับว่ามีทีมไทยลีกหนึ่งลีกสูงสุดเจ็ดทีมได้ผ่านเข้าสู่
แล้วก็ได้ยิงเรียดโดยโชติพัฒน์แล้วก็เรียบร้อย
ทางสนามเลยนะครับแล้วก็สปรินต์ขึ้นมาครับคนเดียวครับโชติพัฒน์แตะลงผู้สาประตูแล้วก็ยิงไปเลย
รอบแปดทีมสุดท้าย เอฟเอครับ ก็มีราชบุรีลำพูน เชียงรายอยุธยาประจวบ บุรีรัมย์แชมป์เก่าแบงคอกยูไนเต็ด แล้วก็มีไทยลีกสอง หนึ่งทีมผ่านเข้ารอบครับก็คือขอนแก่นยูไนเต็ด เอฟ เอ ครับของไทยรอบแปดทีมสุดท้ายแข่งขัน ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ ทิ้งท้ายที่ศึกสนุกเกอร์อาชีพเก็บคะแนนสะสมประเทศไทยประจำปี สองห้าหกเก้า ครับเตรียมแข่งขันในรายการ ไอ อี เอ ที Thailand Ranking Circuit แถลงความพร้อมที่โฮคิเช่นพระรามสามเมื่อวานนี้ครับ โดยคุณสุนทรจารุมนนายกสมาคมกีฬาบิลเลียดแห่งประเทศไทยบอกว่าปีนี้การแข่งขันจะมีขึ้นในเจ็ดสนามในเจ็ดจังหวัด ยังคงคึกคักไม่แพ้ปีที่ผ่านมาครับมีนักกีฬาสมัครเข้าร่วมชิงชัยเต็มจำนวนจำกัด สองร้อยยี่สิบ คน โดยในสนามแรกที่กาญจนบุรี สิบเก้าถึงยี่สิบสี่ มกราคมนี้เข้มข้นแน่นอนครับเพราะว่าหมูปากน้ำนพพลแสงคำนักสนุกเกอร์มืออาชีพโลกซึ่งรั้งมือ สี่สิบ ของโลกในปัจจุบันจะร่วมดวลกับมืออาชีพประเทศไทยด้วย ส่วนสนามอื่นๆถ้านักกีฬามืออาชีพโลกของไทยไม่มีโปรแกรมแข่งขันอาชีพที่ต่างแดนก็จะเชิญมาแข่งขันครับทั้งหมูปากน้ำ เอฟ นครนายกซันนี่อาแบกหรือว่ามิ้งสระบุรี สำหรับศึกสนุกเกอร์อาชีพเก็บคะแนนสะสมประเทศไทยปีนี้ชิงเงินรางวัลรวม สิบ ล้านบาทครับ และนี่คือเรื่องราวกีฬาทั้งหมดนะครับที่มาฝากกันในเปิดเกมส์วันนี้วันพรุ่งนี้มาตามกันต่อนะครับสวัสดีครับ